สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้พาทุกคนมาเปิดรายละเอียดสกิลของตัวละครอย่างหน้ากากหวานระดับ UR บวกตัวละครแรกที่สามารถคอมโบคอเกโล UR ได้พร้อมกับแจกตารางตัวละครปี 2026 มาดูกันว่าหน้ากากหวานระดับ UR บวกจะโหดขนาดไหนแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแค่เกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแขกเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอยากให้ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับตอนนี้รูปหลุดของตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างหน้ากากหวานระดับ UR บวกก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดรายละเอียดสกิลนะพร้อมความสามารถต่างๆนะครับแล้วก็แจกตารางตัวละครปี 2026 ให้ทุกคนได้รับชมนะครับมาดูกันว่าหน้ากากหวานเนี่ยควรเปิดหรือว่าควรข้ามนะแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแค่เกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดมา 60,000 ก็จะ1ล้านนะครับก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ไปคอนเทนต์ฟรีไฟโรบอกวาฮันแมนและเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันไปเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูรายละเอียดการจัดไปครับของหน้ากากหวานระดับ UR นะครับที่สำคัญแล้วเขาไม่ได้หลุดมาแค่รูปนะครับนี่คือแบบว่าหลุดมาทั้งสกิลแล้วก็รายละเอียดสกิลต่างๆรวมไปถึงคอมโบกับคอเกียโลด้วยนะโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของสกิลหน้ากากหวานกันก่อนนะครับว่ามันจะเท่ขนาดไหนจัดไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับหน้ากากหวานนะครับคือเขาได้หวนกลับมาเนี่ยโจมตีเดี่ยวอีกครั้งเนี่ยแบบว่าโจะโจะโจะใช่ร่างหนึ่งคือแบบ5หมัดแบบเข้าไปแบบจึ๊ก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 ร่าง UR บวกก็กลับมาอีกครั้งนะครับด้วยการโจมตีเดี่ยวนะมาดูรายละเอียด skill กันบ้างนะว่าความสามารถของเขาเนี่ยทำอะไรได้เนี่ยก็คือจะโจมตีเดี่ยวนะครับด้วย damage 1,500% นะครับใช้ลูกไฟ 2 ลูกนะครับแล้วก็ไม่สนหลบหลีกฝั่งตรงข้ามนะครับ 45% นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถเพิ่มเลือดฟ้า 10% ได้ทั้งทีมนั่นเองนะครับหากเรามีอาวุธ 3 ดาวนะครับจะกลายเป็น damage 2,400% นะครับแล้วก็ไม่สนหลบหลีกเนี่ยจะกลายเป็น 60% นะครับที่สำคัญนะครับเพิ่มเลือดฟ้า 15% ทั้งทีมนะครับพร้อมกับสถานะแบบพิเศษก็คือเจาะ 30% เป็นเวลา 3 turn นะครับโคตรโหดโคตรอันตรายเนี่ยคือแบบว่าเป็นตัวละครสายตีเดี่ยวนะผมคิดว่าน่าจะมาเดี่ยวกับโบลอสได้ดีนะครับที่สำคัญนะเพิ่มหลอดเลือดฟ้าในคอเกียโลนะครับนี่คือตัวละครแรกนะครับที่มีความสามารถในการเพิ่มหลอดเลือดฟ้าเองนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ skill passive กันบ้างนะก็คือความสามารถหลักๆเนี่ยจะเป็นพวกลบไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะมีหลบหลีกนะอยู่ที่ 60% เนี่ยความสามารถเพิ่มเติมจะมีล้าง stun ล้างชำนาญ stun นะครับแล้วก็สถานะข่มขู่นะครับแล้วก็ skill ปลุกตื่นเนี่ยถ้าทีมของเรานะครับเลือดน้อยกว่า 60% ของเลือดหน้ากากหวานนะครับจะเพิ่มเลือดตัวเองนะครับ 30% ถาวรนะครับคือเหมือนกับตัวละครที่แบบว่ามีทั้ง damage แล้วก็สามารถ support ตัวละคร core อย่างเกียร์โลได้นะนี่คือแบบว่าใครนะครับที่อยากฆ่าโบลอสนะก็สามารถจัดหน้ากากหวานได้นะตีเดี่ยวก็ damage แรงเหมือนกันที่สำคัญสามารถเพิ่มเลือดฟ้าได้นะครับคือแบบว่าเขาเกิดมาเพื่อ combo คอเกียร์โลโดยเฉพาะนะสำหรับตัวละครนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตารางกันบ้างนะตารางเนี่ย เดือนที่1เนี่ยก็จะเป็น core ใหม่อย่างเกียโรเกียโร UR นะครับ return จะเป็นโซนิก URV2 นั่นเองนะครับเดือนที่2เนี่ยจะเป็นตัวละครตีหมู่นะครับอย่าง Genos UR บวกแล้วก็เป็นตัวละคร UR บวกตัวแรกนะครับแล้วก็ return เนี่ยจะเป็นกระบองเหล็กนะครับร่าง URV2 นั่นเองนะครับส่วนเดือนที่3เนี่ยจะเป็นโบลอส UR บวกนะตัวนี้ก็ตีเดี่ยวโคตรแรงนะที่สำคัญมีแบบว่างัดรูตูดด้วยนะ3ทีนะโจ๊โจ๊โจ๊เข้าหลังนะตอนนี้จะเป็นเหมือนแบบตัวละครเกย์นะแบบว่าเข้าหลังอ่ะ <laughs> แล้วก็ return นะจะเป็นตัวละคร core อย่างเกียโร UR เองนะครับแล้วก็เดือนที่4นะตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างหน้ากากหวาน UR บวกนะครับใครที่อยากได้ก็รอเดือนที่ 4 เมษายนเองนะแล้วก็ return จะเป็นตัวละครนะครับอย่าง Genos UR บวกนะครับนี่คือตารางปี 2026 ที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับแล้วก็สุดท้ายผมจะเปิดให้ดูก็คือ combo นั่นเองนะครับตอนที่มันอยู่ในคอเกียโลนะครับคือบอกเลยนะว่าใครจะตีมึงตายเนี่ย <laughs> ใครจะตีมึงตายเนี่ยโอ้โหทั้งเม็ด gem นะครับทั้งเลือดฟ้าทั้งเลือดขาวดูดิ คือโหดจัดเลยนะเห็นปะดูในทีมเนี่ยเห็นปะโหแล้วแบบเม็ด gem คือแบบลั่นอะลั่นยาวนะครับแล้วก็เลือดฟ้านะครับแล้วก็ทั้งเลือดขาวคือโหดจัดนะครับสำหรับตัวละครหน้ากากหวาน UR บวกเนี่ยใครที่อยากได้ตัว sup คอตัวที่แบบว่าตีเดี่ยวแรงๆนะใครที่แบบตัวไม่ทันโบล้อนะผมคิดว่าหน้ากากหวานเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคุณนะแล้วก็สามารถเล่นได้ระยะยาวนะในคอเกโรเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายก็ทำให้ทีมของเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับถึกขึ้นแบบเยอะจัดๆนะแล้วตอนตีมันก็ไม่สนหลบด้วยนะคอเกโรมันมีหลบใช่ปะล่ะมีหลบมีเลือดฟ้านะครับมีฮิวเลือดและหน้ากากหวานมันตีไม่สนหลบแล้วตีเดี่ยวโคตรแรงที่สำคัญนะครับทำให้หน้ากากหวานในทีมของเราเนี่ยหลบได้แล้วก็เพิ่มเลือดฟ้าในทีมของเราได้ดีนั่นเองเนี่ยใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับหน้ากากหวาน UR บวกนะครับโคตรโหดโคตรอันตรายนะสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดแต่เอาจริงๆนะ ไอตัวละครเนี่ยมันเริ่มจากร่าง SR แบบกะโหลกกะโหลกนะคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยโหดมากนะถ้าแบบ speed ไวๆแค่แบบล้วงอะล้วงแบบ5หมัดอะโจ๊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 ะแต่ก็ต้องอาศัยดวงนิดนึงนะส่วนมากมันจะออก1หมัด2หมัด <laughs> แต่5หมัดเนี่ยถ้าถามเคยเห็นนะเคยเห็นนะแต่ยากแต่ถ้าโดนจิ้มคือแบบว่าตายแน่นอนนะครับแล้วก็จะขยับมาเป็นร่าง SSR นะก็จะเป็นตัวละครสาย buff speed นะเป็น buff speed ตัวแรกๆนะที่มีความสามารถในการตัดเลือดนะมันเข้าไปตบแบบบุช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 แบบว่าเสียงยุสายแล้วมันก็ตัดบุชบุชบุชตัดเลือดนะคือโหดจัดนะแล้วก็เป็นเวลา 4 ปีนะถึงจะมีร่างใหม่อย่างร่าง UR บวกนะเป็นตัวแบบตัวละครที่ถูกลืมนะครับสำหรับหน้ากากหวานนะใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับเดือนที่4เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับกับความสามารถของหน้ากากหวานนะบอกเลยว่าตัวละครนี้เกิดมาเพื่อ combo กับคอเกียโรโดยเฉพาะนะที่สำคัญนะครับสามารถเพิ่มเลือดฟ้าให้กับเพื่อนในทีมได้นะแล้วก็แจกตารางให้ทุกคนได้คำนวณกันเลยนะว่าใครอยากได้ตัวละครไหนนะครับในปี 2026 นะครับนี่ก็คือการรีวิวแล้วก็รายละเอียด skill ของหน้ากากหวานจากผมมันเองนะก็ต้อง ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ อย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม